คนดู ว้าว โอ้โห โอ้ น่าเหลือเชื่อมาก คนดู โอ้ My God โอ้โห มันหมดแบตเตอรี่ไปแล้วอะ ทุกคนดูดิ Så det. เห็นไหม พร้อมแตกมาก โอ้โห วิ่งวิ่งเลยค่ะทุกคน วิ่งเลย เจอ แม่เจอเยอะ แม่เจอไว้นะ แม่หาให้ป๊าป๊า เห็นไหม เห็นไหม คนกองนี้แล้ว ข้างหน้าอีกค่ะทุกคน เออ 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 คุณนะ กองเอเลียล่าอยู่เต็มปะ เก็บ ดู Japp. Fram samtidigt också. อ๋อ โอ้ย เก็บเถอะป๊า แม่เก็บไปห้ากองแล้ว โอ้โห อือหือ ดูดิ ไม่เป็นไร แยกขาเข้า เนี่ย แฝด เห็นไหม ขาดครึ่งเลย เขาเนาะเนี่ย เขาแทรกอันเนี้ย คน เสียดาย ไม่เป็นไร สวยมาก Där framme som kan gå. Ja, kom med mig. Som jag filmar honom. คนเห็ดเยอะมาก มีแต่เห็ดเลยทุกคน ไปตรงนั้นก็เห็ด อ๋อ Nej, det är Papi?
Inte heller.
Ska du gå och plocka dem, baby?
Ja, kör vi. Oj, oj, oj. Nu plockar vi.
De är riktigt fina.
Ja, det är så stora det.
Ska jag gå och plocka lite här medan tiden?
Ja. Åh, det är jättefint, baby. Wow. นี่ที่คุณพ่อเก็บสวยมาก Pappa. Jättefin som du har plockat nu. เมื่อย ปวดแอวพี่น้องเอ๋ย ปวดแอวละ โอ้ย เพจนี้เอาเห็ดนะคะ
Du måste titta noga.
<laughs>
Ja, vad säger du till mig?
หยุมหัวกันละพี่น้อง Första gången mamma går förbi. ครั้งแรกที่แม่เดินผ่านนะ แม่มองไม่เห็น แม่เหนื่อยแล้ว โห ได้ที เธอต้องดูดีๆ นะ Letar du mig?
Yes. Yes. Jag fick det jobbigt här.
ทัน เกือบเตลิด แม่จะให้ดูทุกคน คุณพ่อจอดรถดิ ดู อันเนี้ย ไป เก็บเลยเฮา Plocka, plocka. โอ้ย Var ska vi börja? <laughs> มันเยอะ baby ถ้ามัน ไหนแม่ Så det เอาตัวน้อยๆ โอ้ย ใหญ่ๆ ก่อน น้อยๆ ไว้ ไปpå himlen. โอ้ย ทุกคน อันเนี้ย ไป เก็บเลยเฮา เอาตัวน้อยๆ โอ้ย ใหญ่ๆ ก่อน น้อยๆ ไว้ ดูสิทุกคน เกือบเน่าแล้ว แม่กับพ่อจะเก็บยังไงล่ะทีนี้ เออ เออ
De är jättesvåra.
ตายแล้ว
Ta dem först lugnt. Så tar vi.
อื้อหือ ป๊าด เอายากคัก
Det går inte att ta.
Sån där. Kan vi ta den trädet? Så. Åh, den så våt. Du har แขนใน mossa, baby.
Va?
Ja. Åh, åh, åh. Jag kan ta dem där. โอ้โห fin. ทุกคน ทุกคน ว้าว โอ้ย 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 Där ser under trädet.
Akta.
เห็ดเยอะมาก ตื่นเต้นมาก เจอดงอีกแล้ว Så. เก็บตรงนี้ก่อนเลยค่ะทุกคนจ้า เพราะว่าเดี๋ยวรถมา คนก็หมาน หมานข้างทางคักๆ แม่เป้ง เดิน เดิน เก็บจังได๋ก็เก็บโลดอ้าย แม่กลัวรถมา Jag är rädd bil komma. Eller?
Jag ser att vi plockar här menar du?
Ja.
Ja, jag såg ju vägen för bil också, därför jag vill.
Jag gillar inte visa här när vi sitter och plockar.
Åh.
Jag plockar. Så. Oj. Vi kan börja här. Så. Jag tar ner den fast lite ond. Så.
Jag tar dem nere först här. Åh, alla är duktig. ดี โอ้ ดูค่ะ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ถุงมือขาดเบิด คนดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนั้นก็คือสองตะกร้านะ นี่ ไป